สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ณัฐมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ เป็นตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นรถสีดำสวยๆเลยนะ ลูกค้าเลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถใช้โปรดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆไปใช้งาน ปีใหม่ไมล์น้อยดอกเบี้ยถูกห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการ หรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ โปรดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้มีทั่วไปนะ มีเฉพาะที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะ สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีดำสวยๆเลย เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วยป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่ทอถุง สี่เก้าสามสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สองเส้นนะ อาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่นะลูกค้า เดี๋ยวเราไปทำการเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะคะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนเนาะ แต่ว่ารอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะคะ เราการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ในส่วนของโคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ ลูกค้าโคมเดิมโรงงานเลยนะคะ ล้อรถนะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ได้เป็นยางดันลบด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ มีเพียงคราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ หัวน็อตนะสภาพเดิมไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลเราคัดเกรด เอ ให้ทุกคันเลยนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ โลโก้มีติดอยู่นะคะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้า ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้เป็นฟิล์มยี่ห้อลามิน่าเลยนะคะ นี่มีโลโก้ฟิล์มติดอยู่นะคะ เป็นฟิล์มลามิน่าติดมาให้เรียบร้อยแล้วสภาพสวยเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ การันตีให้เลยว่ารถสวยแน่นอนนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นปุ่ม Engine Start แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้า มี สอง ดอกนะ กุญแจ keyless สตาร์ทมือนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูกันนะ มาแล้วนะคะ ลูกค้า เลขไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่เพียง เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ไมล์แท้นะคะ ลูกค้าหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเอง การใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ฝ้าเพดาน ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะ ฝ้าสวยๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้า เบาะนะอาจจะมีช้ำบ้างนะคะ ลูกค้าตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่เนาะ อันนี้คือรีวิวให้ชมกันแบบเรียวๆเลยนะคะ คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะ การันตีให้เลยสวยแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ คัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ สภาพสวยๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้า body กว้างๆนั่งกันสบายๆเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ อันติดนะคะเขาจะได้ body กว้างๆเลยนะคะ ลูกค้านั่งกันสบายๆนะ ในส่วนของ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงขอบยางทั้ง สี่ บานประตูนะ ลูกค้าสามารถดึงลงมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเนี่ยคมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะ ลูกค้าไม่มีรอยโป๊ะสีใดๆนะคะ ดึงดูได้ทั้ง สี่ บานประตูเลยนะคะ เราการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะหลังคานะคะ ไม่มีสีหลุดสีล่อนนะคะ ไม่มีรอยบุบเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะ เจ็ด ปี สอง จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกมากๆนะลูกค้า เพราะว่าปกตินะคะเรทดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก บาทเลย ออกรถวันนี้นะคะ ดอกเบี้ย เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางไปเลยนะคะ สภาพสวยๆนะ ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะ เราสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะ ลูกค้าสภาพนะคะ การันตีให้เลยว่าสวยแน่นอนนะคะ สวยตรงปกไม่จกตานะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามนะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดกไก่ทอถุง สี่เก้าสามสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างด้านหลังนะคะ มาดูเลย โครงสร้างด้านหลังเดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ คานหลังไม่มีรอยยุบรอยชนรอยบุบเลยนะสภาพเดิมๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้า ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะ รอยซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ ลูกค้าสวยทุกคันนะคะ รถที่เราคัดเกรด เอ ทุกคันเลยนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย เดิมๆจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถนะคะ ขอบยางนะคะ ลูกค้าจิกลงไปเห็นรอยเล็บเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ประวัติเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อันติดต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ ติด top five ทุกเดือนนะ รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคะ มาดูกันต่อนะในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ แผ่นเพจของรถเดิมๆนะ ไม่มีรอยไขรอยแคะอะไรไม่มีรอยโป๊สีนะคะ รถปี สอง พันสิบแปด นะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ ข้อมูล Toyota ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ เราการันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ บอดี้เดิม สีเดิมนะ ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าอันติสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เขาชอบนำไปทำเป็นรถแท็กซี่นะคะ เพราะว่าตัวอันติสเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของความอึดถึกทนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เขาเนี่ยอึดถึกทนมากๆเลย รถแท็กซี่เนี่ยเขาวิ่งกันทีหลายแสนโลนะ เกือบล้านโลเลยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าอันนี้ที่เรามีเข้ามาเลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ รับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะ เราการันตีให้เลยนะคะ รับประกันตัวรถให้ สามสิบ วันเลยนะคะ ลูกค้ามีปัญหาอะไรเราดูแลให้นะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะ นัดแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซีนขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะ อันนี้นะคะนัดสตาร์ทรถทิ้งไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลย ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านใดๆนะคะ ทดลองขับมาแล้วด้วยนะ ช่วงล่างเนี่ยนิ่มๆ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้ามีเพียงคราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้นเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของโครงสร้างไม่ต้องกังวลเราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ สภาพสวยๆเลย คานหน้ารถด้านในนะคะ เดิมๆไม่มีคดไม่มีงอ part อะไรมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ คานหน้าหม้อน้ำเดิมๆนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดิมๆนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้ารอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ แก้มด้านในเดิมๆนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง ตาปั๊มโตโยต้ายังมีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์มอกนะ ข้อควรระวังอะไรเนี่ยติดอยู่ครบเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดเลยนะคะ เราสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นตัว Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาค่าตัวนะอยู่เพียง สี่แแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ อย่าลืมเรื่องดอกเบี้ยพิเศษนะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆนะ สูงสุด เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้ามีแค่ที่เพชรยนต์เท่านั้นนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยดอกเบี้ยปกติเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าถึงหก บาทเลยนะคะ วันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ